ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ครับมีอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถกระบะตรงทางโค้งสะพานท่าขี้เหล็กแถวแถวหน้าร้านกาแฟคาวบอยถนนเพชรเกษมหาดใหญ่รัตภูมิสายเก่าตรงนั้นนี่เขตรอยต่อตำบลฉลุงกับตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับชนกันแรงมากเหตุการณ์นี้ทำให้คนขับรถเก๋งเสียชีวิตติดอยู่ภายในรถชื่อนายธนพัฒน์สายสลัมอายุ37ปีเป็นคนปากทางไม้บ้องหมู่1ตำบลฉลุงครับคนในพื้นที่นั่นแหละครับขออภัยนะครับที่ต้องเผยชื่อเผื่อว่าญาติพี่น้องจะได้รับรู้ข้อมูลนะครับและก็บาดเจ็บอีก3คนเป็นเครือญาติกันอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับรถเก๋งนี่ด้านหน้าพังยับเลยครับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีต้งเซียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ต้องใช้เครื่องตัดทาง งัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากรถนะครับส่วนรถกระบะถูกรถเก๋งพุ่งชนจนพลิกคว่ำหงายท้องตัวรถฝั่งซ้ายนี่คดงอเลยครับคนขับเป็นผู้ชายบาดเจ็บหน่วยกู้ชีพฉลุงและก็หน่วยกู้ชีพทุ่งตำเสาต้องช่วยกันนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะครับส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะครับทราบว่ารถเก๋งมาจากหาดใหญ่จะกลับบ้านที่หมู่1ตำบลฉลุงนะครับอีกไม่ไกลแล้วครับก็จะถึงบ้านส่วนรถกระบะก็มาจากรัตภูมิพอมาถึงทางโค้งรถกระบะเสียหลักกินเลนมาฝั่งรถเก๋งก็เลยชนกันกลางทางโค้งพอดีเลยครับสภาพก็อย่างที่เห็น เดี๋ยวไปดูภาพสดๆตอนเกิดเหตุกันครับ
คันนี้มาคนเดียวครับ
ที่สามคน
อ๋อ
คนนี้คนเดียว
คนไหนคันไหน
อ๋อ ที่ทำงานไป
อ๋อกระบะ ข้ามเลนมาชนหรือว่าไงอ๋อ คันไหนคันนี้มาจากหาดใหญ่ บ้านอยู่ไหน โอ้
ลูกไปทำฟันเลยครับพาลูกไปทำฟัน
โอ้
ลูกอาการด่าเหมือนกัน
เครื่องนะ
เดี๋ยวเปิดตาแล้วเอายิ้มเลยยิ้มอะไร
หลับในใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเขากลับไปรับแม่เขาที่ผมถามกู้ชีพนะเมื่อกี้
ครับ
หลับในไปรับแม่ที่มอแล้วอยู่ๆก็เขากลับปกติแล้วเราก็ชนเลยหลับในไหมแบบนั้น
ครับ น่าใช่เลย
พฤติกรรมนั้นคือชนแล้ว
อ๋อ
ก็หลับในไงแกว่าแกขี่มาปกติไง
นี่เขามาจากไหน มาจากตรังเลยใช่ไหมเห็นป้ายตรัง
เขาอยู่รัตภูมิไหม
อ๋อ อ๋อแม่เขาเสียใช่ไหมพี่
ใช่เขาอยู่ที่วัดแล้วก็เขาก็ปิด
อ๋อ
เดี๋ยวว่าจบ
คนที่คอยพูดคนในไง
ได้เลย